เอาเลยครับสวัสดีทุกผู้ชมนะครับผมอยู่กับผมบีนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ bbpp14 นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมผมจะทำการมาสุ่มตัวละครในเกม Genshin Impact นั่นเองนะครับผมก็ที่ตัวละครที่จะไปสุ่มเนี่ยก็จะมี Hutao ยี่หลานะครับผมแต่ขอบอกไปก่อนทุกคนเลยนะครับว่าอันนี้ไม่ใช่ ไอ ดี ของผมนะครับผมเป็น ไอ ดี ของ ซี โอ เจ นั่นเองครับผมมันให้เรามาสุ่ม Hutao ให้นั่นเองนะครับผมก็ Hutao ของมันเนี่ยน่าจะเป็น C ไม่ได้ปลดอะไรเลยนะครับผมยังเป็น ซี ศูนย์ อยู่นั่นเองนะครับมันเลยให้ผมมาปลดเพราะมันไม่ว่างนะครับเลยให้ผมมาทำคลิปนะก็ต้องขอบคุณมาด้วยนะครับผมที่ทำให้ผมมีคลิปในการทำนั่นเองนะครับผมก่อนที่เราจะไปสุ่มเนี่ยให้เราโปรดที่ดูที่ Primogem ครับตอนนี้แม่งมีอยู่ห้าสิบ Primogem เลยนะแต่เราไม่รู้ว่าตอนเนี้ยว่ามันมีการันตีหรือเปล่าแล้วก็สุ่มไปกี่ครั้งแล้วซึ่งผมจะขออนุญาตดูแป๊บนึงนะกันนะครับโอเคทุกคนจากที่ผมดูนะครับก็คือตอนเนี้ยมันสุ่มไปแล้วทั้งหมดหกสิบห้าครั้งนะครับผมสำหรับหน้านี้นะครับเราก็เลื่อนหน้านี้ไปอีกหน่อยนึงนะครับก็จะเป็นหกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้านะครับก็คือประมาณเจ็ดสิบโลนะครับผมแล้วคือมันมีอยู่ห้าสิบโลแล้วถ้าเกิดผมไปยี่สิบครั้งอ่ะมันเหลืออีกสามสิบครั้งอ่ะมันจะเอาอะไร <laughs> มันต้องหลุด rate แน่ๆเลย เราจะสุ่มให้ ซี โอ เจ กันเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาสุ่มไปก่อนเลยครับสิบเม็ดครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแบบหนอนๆไปแล้วครับมาเลยครับหู เอ้ยโอ้โหทองแล้วว่ะโอ้โหไอ้เหี้ยมึงตายแน่ <laughs> รู้แทนมาเลยจะเป็นอะไรวะวันเดือนปีอื้อ ไม่ออกอื้อ อื้อไปโอ้โหตกใจนึกว่าสีทองไอ้มาสีต้องมันต้องเป็นชีฉีแน่เลยวะชีฉีชีฉีไม่ใช่ไอดีกูขอให้เป็นชีฉีไม่ใช่ไอดีกูไม่ใช่ไอดีกู <laughs>
เสียใจด้วยนะ ซี โอ เจ ลาก่อน
อุ้ยแล้วมาปลด ซี หนึ่ง โอ้โหโมนาปลด ซี หนึ่ง ด้วย เราทำการเซอร์ไพรส์มานิดหนึ่งนะแบบว่าบอกว่าโอเคกูสุ่มให้แล้วนะแล้วที่เดี๋ยวมึงก็มาดูเองแล้วกันว่าตัวอะไรนะครับเราจะไม่บอกมันนะครับว่าว่าว่าได้เป็นตัวอะไรนะใช้ทีมนี้อ่า โอเคตั้งอันนี้ไว้นะเดี๋ยวเผื่อ ซี โอ เจ เข้ามาไม่รู้นะครับว่ามันได้ตัวอะไรนะครับเอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการสุ่มตัวละคร Genshin Impact นะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าอันนี้ไม่ใช่ ไอ ดี ของผมนะครับผมเป็น ไอ ดี ของ ซี โอ เจ นะครับผมไม่ใช่ ไอ ดี ของผมนี่นะครับส่วน ไอ ดี ของผมเหรอ
เดียยาเท่านั้นเว้ย
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้เจอกันใหม่ไลน์หน้าเอ้ยไม่ใช่ไลน์หน้าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ